ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่ากระดูกทับเส้นมันจะมีอาการปวดแล้วก็ชาที่บริเวณต้นเอ่อโคนขานะครับแล้วก็ไล,ล่ลงไปเนี่ยอ่กล้ามเนื้อมันจะตึงนะครับเส้นเอ็นจะตึงแล้วก็ขาขาแข็งฮนะขาลักษณะเหมือนขาแข็งส่วนข้างขวาเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องหัวเข่านะครับหัวเข่านี้จะดังกแบแคบๆเวลาเดินนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นผมเป็นมาประมาณห้าปีกว่าจนรู้สึกจะไม่ไหว ะครับผมไม่ไหวแล้วจนเป็นโรคกระเพาะด้วยนะครับมันเปงอยากครับก็พอดีว่ามีมีอยู่วันหนึ่งครับผมขับรถมาแถวที่กำแพงเพชรน,นะครับในตัวเมืองเนี่ยก็ผ่านร้านร้านบัวทะอยู่ร้านหนึ่งเห็นต้นไม้เขาวางต้นไม้ไว้หน้าบ้านผมเป็นคนชอบต้นไม้นะครับก็เลยแวะเข้าไปดูก็ได้รู้จักกับคุณสมฤดีหรือคุณนุ้ย บทีนี้เนี่ยผมเดินเดินเข้าไปในในร้านแก่นะครับไปไปรื่อของกาแฟนะครับกองกาแฟทั้งสองกล่องเนี่ยผมก็สะดุดตาว่าไอ้กาแฟอะไรกองมันสวยดีนะด้าน่างกองสวยนะคุณนุยแกก็เลยอธิบายให้ฟังพอคร่าวๆนะครับแล้วแกก็ถามผมว่ามีปัญหาสุขภาพไหมผมก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าผมเป็นมีอาการปวดขาแล้วก็จะมีโรคความดันด้วยนะครับภูมิแพ้โรคหลอดเลือดนะครับระบบเลือด คุณนุยแกเลยให้ให้กาแฟผมมาสามซองก็คือลาบิโอนะฮะจำได้่าบิโอผมก็เลยมากินนะครับตอนขึ้นผมมากินกาแฟลับิโอประมาณกินตอนเช้านะครับตอนเช้าพอไม่ถึงเที่ยงนะฮะไออาการปวดขาที่ผมเป็นเนี่ยมันทุนเราซึ่งมันไม่ใช่เกิดจากยาเพราะถ้าถ้ากินยาแล้วไม่ใช่แบบน,นะครับอันนั้นคือวันแรกนะครับพอวันที่สองเนี่ย ผมก็กินเป็นสองที่สองผมจะกินกาแฟวันละแก้วนะครับพอวันที่สองกินเข้าไปนี่ประมาณก็ประมาณเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงขารู้สึกมันเบาๆนะะขามันเบาแล้วมันเดินมันก้าวได้เดินกว้างขึ้นนะครับไกลขึ้นนั่นคือ,คอว่าอาการปวดไม่มีแล้วผมลองบีบๆขาดูนะครับมันไม่แข็งกนละ้ามเนือน้อนี่โอเคแลวนะฮะก็ แปลกใจมากครับว่าเอ๊ะทำไมกินกาแฟนะครับกินกาแฟเข้าไปตัวนี้ทำไมมันมันอาการมันดีขึ้นนะครับปกติแล้วผมจะเป็นคนที่มีความดันสูงอ่ามีเครื่องวัดนะครับซื้อเครื่องวัดไว้ที่บ้านก็วัดทุกวันวัดปกติของผมนี่จะต้องร้อยสี่สิบขึ้นไปนะครับก็เลยวัดดูวัดความดันนะครับเหลือร้อยยี่สิบสองนะครับจากร้อยสี่สิบที่วัดทุกครั้งทุกวันนะฮะร้อยสี่สิบขึ้นเนี่ย 122ก็สงสัยนะครับเพราะว่ายังไม่รู้จักกาแฟตัวนี้ดีเลยก็ขับรถมาคุณน,นุ้ยที่บ้านนะครับก็คุยกับคุณน,นุย้ยคุณน,นุ้ยก็เลยอธิบายครับว่าคือกาแฟอะไรอะไรนะครับผมเลยขอซื้อตะปิโองแก่หนึ่งกล่องก็กลับไปกินนะครับเด๋ยวไปกินผมกินไปไม่ถึงรวมที่แกให้ไปด้วยนะครับประมาณหกสองขานี่ดีขึ้นเลยครับนะครับขาดีขึ้น แล้วก็อาการผมจะมีอาการกล้ามเนื้อกระตุกนะบริบเวณหัวไหก็คือหลอดเลือดตันนะครับอาการมันมันไม่กระตุกนะครับเพราะว่าปกติถ้าทําอะไรเหนื่อยมันจะกระตุกเลยนะครับผมต้องนั่งนิ่งๆน,นะฮะแล้วก็ปวดหัวก็ไม่เป็นนะครับปวดหัวก็ไม่เป็นมันมันรู้สึกร่างกายมันสดชื่นนะครับระบบผมขับถ่ายอะไรก็ดีนะฮะ ป,ปกติผมปัสสาวะเนี่ยจะมันจะออกแบบรกระปิกระปอยนะครับรกระปิกระปอยแล้วพอได้กินกาแฟนี่มันมันไหลดีขึ้นนะฮะปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นเลยอันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็แปลกใจด้วยว่าเออคือตัวเองนี่ผมเองผมซื้อพวกอาหารเสริมต่างๆที่บำรุงร่างกายเนี่ยเพื่ออยากจะหายจากตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ผลก็มาเจอกาแฟที่คุณลุยให้มาเนี่ยครับแล้วก็ซื้อมากิน ก็เลยมั่นใจและเชื่อมั่นมากนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของบร,ริษัทเอ็นแอลเวนิเนี่ยดีมากมากเลยครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เชื่อถือได้นะครับจากที่ตัวเองได้ได้ทด,ดลองกินนะครับ